สวัสดีค่ะ รู้ไหมคะว่าแค่เปลี่ยนอาหารเช้าเป็นไข่ ก็สามารถทำให้หิวช้าลงได้ถึง 4 ชั่วโมงเลย เหตุผลทางวิทยาศาสตร์นั้นมาจากโปรตีนในไข่ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก การวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิสซูรีพบว่าการทานไข่ตอนเช้าทำให้ระดับฮอร์โมนความอิ่มอย่าง PYY และ GLP-1 เพิ่มขึ้น 30% เมื่อเทียบกับข้าวโอ๊ต ในขณะที่ฮอร์โมนความหิวอย่างเกรลินลดลง 25% ไข่หนึ่งฟองมีโปรตีนครบ 9 กรัม พร้อมกรดอะมิโนครบ 9 ชนิดที่ร่างกายต้องการ โปรตีนนี้ใช้พลังงานในการย่อยสลายมากกว่าคาร์โบไฮเดรต 20% ผลลัพธ์คือความอิ่มนานขึ้น และการเผาผลาญที่ดีขึ้น สำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก การเริ่มวันด้วยไข่จึงเป็นกลยุทธ์ง่ายๆ ที่ได้ผลจริง เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ